แบบนี้ก็ได้นี่เป็นนาข้าวนะคะเพื่อนๆนี่
ครับ
แปลงนาข้าวเป็นนากุ้งฝอยของพี่ชูนะ เห็นไหมน่ะ ตัวสีฟ้าๆนั่นคือไซหรือรอบที่จะเอาไว้ดักกุ้งดักปลานะ
ครับผม
นั่นน่ะความสูงมันก็ประมาณเข่านี่เอง แล้วทีนี้กุ้งมันตาย
ป๊าด อันนี้กำลังใส่
นี่
ก้อยแซ่บเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ไซส์กุ้งเต้นนี่
ใส่ก้อยแซ่บเด้อครับเด้อ
ใช่นี่เดี๋ยว
นี่คือวิธีการปล่อยกุ้ง
นี่ไม่ว่าบ่ออะไรก็ปล่อยแบบนี้แหละ
ครับ
บ่อบกก็เหมือนกันปล่อยแบบนี้เลยทำแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเบิดเลย ล่ำละเอียด เลี้ยงกุ้งฝอยได้แล้ว
หวาน โอ้ยเลี้ยงได้แล้วไม่ต้องใช้อาหารเม็ดเลยก็ได้
บ่ครับ
แต่ถ้าใครอยากให้กุ้งมันโตเร็วก็เพิ่มอาหารให้มันนิดนึง
ครับ
เดียวดูสิเป็นขีดแล้วเนี่ย
บูอันนี้
10 ตุ้มก็โลแล้วถ้าเข้าแบบนี้
คือตุ่มเดียวเด้อครับเด้อ
ตุ้มเดียว
ป๊าด
10ตุ้มก็โลหนึ่งแล้ว
ครับ <laughs> หลายปานนี้เขาจับจักมือครับนี่ครับนี่
นี่เหรอ3 มื้อ
จับ3มือมาร่วมกัน
ใช่เพราะว่ามันได้วันละโลกว่าบางทีก็แล้วแต่มันเข้าเราก็บอกไม่ได้วันละเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ครับผม ครับ
มันเข้ามากเข้าน้อยเขาสั่งมากี่โลเราก็จับเพิ่มไปเท่านั้นเองมันอยู่ในบ่อเราเนาะ
คือเขาจับแบบนี้ทุกมือเลยบ่ครับ
ไม่ทุกมื้อตามออเดอร์ไง
ตามออเดอร์ โอ้
ออเดอร์มาปุ๊บพอเราลูกค้าก็สั่ง5
ย
โลดิ 2-3 วันเขาก็จะสั่งอีกทีนึง
ครับผม
เราก็หมุนเวียนจับไปเรามีหลายบ่อ
ป๊าดเป็นตาแซ่บแฮง
นี่กุ้งไซส์ 2-3 เดือน
ครับอันนี้
4 เดือนนี่กุ้งเต้นไซส์กุ้งเต้น
3-4 เดือนจับเป็นกุ้งเต้น คันเราอยากได้เป็นไส้พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงจักเดือนครับ
5-6 เดือนขึ้นไป
5-6 เดือนครับเอาเลยไส้
5-6 7 เดี๋ยววันนี้พี่ชูจะ แบ่งปันความรู้เรื่องเพื่อนๆถามมาว่าทำไมไปจับกุ้งมาเองแล้วมาเลี้ยงในบ่อบกหรือบ่อดินทำไมกุ้งมันตายนะคะพี่ชูจะเล่าให้ฟังว่าเพราะว่า เราไปจับเองนี่ก็มาเทลงเลย นั่นคือเราไม่ได้ปรับอุณหภูมิให้กุ้งกุ้งมันก็เลยน็อก
ครับ
นะคะกับสองเราไปซื้อแม่ค้าที่เขาจับมาขายตอนเช้ามืดน่ะเขาก็จับมาทีละเยอะๆมันทับกันมากุ้งมันนิ่มแล้วกุ้งเรียกว่ากุ้งช้ำมันใกล้จะ ICU แล้วค่ะเพื่อนๆมันมาถึงเรามันก็น็อกแค่นั้นเองนั่นคือคำตอบว่าทำไมกุ้งมันถึงตายนะกับการที่เราไปซื้อกุ้งพ่อแม่พันธุ์มันไม่ช้ำไง มันไม่ช้ำมันแข็งแรงมันปล่อยมันก็รอดเยอะแค่นั้นเองทีนี้ เมื่อเช้าพี่จับกุ้งมาเนาะ
ครับ
กุ้ง21ตุ้มนะดูนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เหมือนเพื่อนๆไปจับมานะ
สมมุติว่าเราไปจับกุ้งมาได้ตามธรรมชาติก็ได้
ตามธรรมชาติเลยแหล่งน้ำเลยนี่
ครับ
มีทั้งกุ้งไข่กุ้งไม่ไข่เห็นไหม
ครับผม
แล้วเราจะมาปล่อยบ่อเราเนี่ย เพื่อนๆต้องตักน้ำในบ่อที่เราจะปล่อยกุ้งนะ
ครับไปใส่กุ้งมาแล้วได้กุ้งประมาณหนึ่งเสียวมาปล่อยใส่สระ
ใช่เราก็มาปรับอุณหภูมิก่อนแล้วก็ใส่น้ำที่เรา
ให้ตักน้ำสระมาใส่ในอันให้กุ้งเฮาก่อน
ในกระป๋องกุ้งเราก่อน
ครับผม
เรียกว่าปรับอุณหภูมิกุ้ง
เนาะ ครับมันจะได้บ่นอกน้ำ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวพักกุ้งไว้ก่อนนะ5 นาทีถึง10 นาทีเราค่อยจะปล่อยตรงนี้จะเป็นนาข้าวเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย
ครับผม
เป็นพื้นนาข้าวอยู่เหมือนเดิมเนาะ นั่นน่ะก็จะเป็นพื้นประมาณ5-60 เซน เราก็จะใช้ไซใช้รอบหรือว่าเขาเรียกรอบไม่รู้ดักกุ้งดักปลาได้
ครับ
แต่ว่าตัวนี้บางคนบอกว่า ของพี่จะเป็นนาข้างบนจะเป็นนาใช่ไหมแล้วก็ ด้านคันแทเนี่ยมันจะเป็นขุดเป็นรูปตัว L นะคะเพื่อนๆขุดกว้างเมตรลึกหนึ่งกว้างเมตรหนึ่งลึกเมตรหนึ่งเป็นรูปตัว
ครับ
L ตามแปลงนาเลยค่ะขอบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย
ครับ
ทำไมต้องขุดเพราะว่าเราอยากให้มันมีที่ตื้นที่ลึก เวลากุ้งมันร้อนมันก็จะได้มาหลบที่ลึกนะคะกุ้งเราก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อเนื่องเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ มันดีตรงที่ว่า นากุ้งนาข้าวเนี่ยมันกว้าง เนี่ยแล้วเรามีต้นข้าวต้นพืชต้นอะไรมันก็ไป แบบเรียกไปหลบเวลามันลอกคราบหรือว่าเวลามันสลัดลูกมันก็จะหลบเนาะเพื่อป้องกันตัวเองมันก็จะมีอัตรารอดเยอะขึ้นอีก
ครับ
ค่ะ แล้วก็อาหารของกุ้งในบ่อเนี่ย มันก็จะมีเห็นไหมคะมีพืชน้ำนะสาหร่ายนี่ มีบัว มีผักตบอะไรใส่ได้หมดแล้วก็ที่สำคัญ อาหาร ในบ่อดินนี่จะเป็น ลำละเอียด
ลำละเอียด เลี้ยงกุ้งฝอยได้แล้ว
หวาน โอ้ยเลี้ยงได้แล้วไม่ต้องใช้อาหารเม็ดเลยก็ได้
บ่ครับ
แต่ถ้าใครอยากให้กุ้งมันโตเร็วก็เพิ่มอาหารให้มันนิดนึง
ครับผมเพิ่มอาหารเม็ดหรือว่าอาหารกุ้ง
<laughs> ใช่เนี่ยเราก็หว่านลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ
ครับ
เดินหว่านให้รอบ บ่อเราเลย
ให้ตอนเช้าหรือตอนเย็นครับ
ตอนเย็นค่ะเพื่อนๆค่ำๆเพราะกุ้งมันจะออกหากินตอนคืน
กี่วันครั้งครับนี่
2 วันครั้งวันเว้นวันก็ได้แล้วแต่เราเลย
ครับผม
ถึงแม้ว่าเราไม่ให้มันมันก็ไม่ตายเพราะว่ามันจะกินแพลงก์ต้นพืชรากพืชต้นไม้ในสาหร่ายมันกินได้หมด
ครับ
มันจะไม่ตาย
โอ้อันนี้แค่ให้เสริมเขาซื่อๆ
เสริมให้มันโตถ้ามันมีจำนวนเยอะมันก็ต้องมีอาหารเสริมมั่งไง
ครับผม
ถ้าไม่ให้เลยมันก็จะโตช้า
บ่อที่ขุดใหม่ๆแล้วก็เป็นบ่อดินเหนียวน้ำขุ่นๆแบบนี้ก็เลี้ยงได้คือกันบ่ครับนายชูผมเพิ่งรู้
อันนี้น้ำขุ่นไหมล่ะดูสีสิ
ครับ
ขุ่นเปิกเลยนะนาเนี่ย
ขุ่นแบบคักเลยแต่ว่ามาใส่ไส้มื้อเช้านี่โอ้ยเข้าแบบหลาย
นี่ไงใส่ใจนี่ไงมันอ่ะ
ครับผม
นี่ใส่ใจเมื่อเช้าน้ำขุ่นเพื่อนๆก็ดูมันเลี้ยงได้ไหมเนี่ย
มื้อนี้จะมาสอนวิธีการปล่อยกุ้งน้ำเนาะครับเนาะ
เมื่อกี้เราพักกุ้งไว้แล้วเนาะเมื่อกี้บอกแล้วว่าสมมุติเราได้กุ้งมา1 กระป๋องเราซื้อมาหรือว่าเราหามาเองก็แล้วแต่
ครับ
เราก็มาตักน้ำในบ่อที่เราจะเลี้ยงขึ้นมาใส่ พักไว้5 นาที10 นาทีเพื่อปรับอุณหภูมิกุ้ง พอได้แล้วใช่ไหมได้เวลาแล้วเราก็จะปล่อยกุ้งปล่อยก็ไม่ใช่เทพรวดลงไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ค่อยๆเอียง เห็นไหมค่อยๆเอียงกล่องอย่างนี้กระป๋อง
โอ้ถ้า เราปล่อยกุ้งแบบนี้เขาจะบ่นอกน้ำเนาะครับเนาะ
นอกอยู่แต่มันก็น้อยแต่ถ้าเราเทพรวดลงไปเลยมันก็จะตายเยอะ
โอ้นอกน้อยลง ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันให้มันค่อยๆว่ายออกเห็นปะ
อืมครับครับ
บางคนใจร้อนเทพรวดเลยจับมาได้ก็เทเทเทเอา
อืม
มาดูอีกทีกุ้งไปไหนหมดกุ้งก็ตายไง
ควรนะครับ เสียดายก้อยเด้พี่น้องเอ้ยแบบหลายเลย <laughs>
เห็นไหม
ครับผม
นี่กุ้งไข่มันก็จะไปขยายให้เรา
โอ้
เนี่ย มีทั้งปูทั้งไอ้นี่เลยเห็นไหมเต็มเลยนี่
ครับ
อุ้ยกุ้งไข่ทั้งนั้นเลย
มีตั้งแต่แม่ไข่
เนี่ยกุ้งไข่อย่างเงี้ยเลี้ยงบ่อดินขยายดีมากเพื่อนๆ
ครับผม
อย่าไปเลี้ยงบ่อบก
ห้อยเอาโยนลงไปว่าหันบ่ตายบ่ครับ
พี่บอกเลย ไม่ตายหรอกเพราะเราปรับน้ำแล้วไง
โอ้ปรับน้ำแล้ว ครับ
ไม่เพราะว่าไม่อยากแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงบ่อบกแต่ถ้าบ่อบกต้องเป็นพื้นที่กว้างเป็นบ่อพลาสติกกว้างๆบ่อผ้าใบกว้างๆหรือว่าบ่อปูน2 เมตรคูณ5 เมตรไปเลย
ครับ
แล้วก็สูง4ก้อนอิฐ
ครับผม
อย่าไปทำเตี้ยๆเพราะมันจะมีปัญหาตอนน็อก
ครับครับอู้นี่
หน้าร้อนหน้าหนาวนี่แหละ
เขามาเกาะตามขอบๆมันสิเลยนะครับเนาะ
นี่มันจะเขาเรียกว่ามันสำรวจพื้นที่ก่อน
คือจังมัน นี่ครับ มันคุ้นพื้นที่เลยพี่น้องครับ
มันจะสำรวจพื้นที่ไหม
ครับ
เนี่ย
มันเป็นกุ้งมาเกาะน้ำขอบๆนะคล้ายๆตอนกลางคืนนี่พี่น้องครับ
นี่แหละ
มาเกาะตามขอบแล้ว โอ้นี่คือวิธีการปล่อยกุ้ง
นี่ไม่ว่าบ่ออะไรก็ปล่อยแบบนี้แหละ
ครับ
บ่อบกก็เหมือนกันปล่อยแบบนี้เลยทำแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเบิดเลย
แบบเดียวกันนี่แหละเป็นการ บางคนไม่รู้เนี่ยเลี้ยงไม่ได้สักที <laughs> ปล่อยกี่รอบก็ตายหมด
<laughs> ครับ
เพราะเราไม่รู้เทคนิคตัวนี้
โอ้โอ้ยนี่ผมเข้าใจว่าน้ำที่ขุดใหม่ๆมันเลี้ยงกุ้งบ่ได้มันก็เลี้ยงได้เนาะครับเนาะ
ได้คำตอบแล้วนะ
ได้คำตอบแล้วครับว่าเลี้ยงได้เด้อพี่น้อง
เห็นกุ้งชัดๆแล้วเนาะ
มาที่นี่เฮาจัดระบบเพื่อเกิดว่าเฮาขุดสระใหม่ๆนี่เฮาต้องจัดระบบนิเวศแบบใดให้มันได้ก่อนที่จะมาปล่อยกุ้งลงเลี้ยงครับ
บัดที่นี่นิเวศจังได
ครับ
อ่ะ สมมุติว่าคนอยากจะเลี้ยงละจะเตรียมพื้นที่เตรียมบ่อยังไงเนาะอ่ะถ้าเป็นนาข้าว ไม่ต้องเอาแมคโครมาขุดเสียตังค์เยอะ ทิ้งตรงนั้นไว้เป็นนาแล้วก็ขุดลึกกว้าง1 เมตร ลึก1 เมตรเป็นรูปตัว L มุมไหนก็ได้ของคันแทแล้วแต่แปลง
ขุดคลองรอบคันแท่ไว้
รูปตัว L ไม่ใช่รอบคันแท
โอ้รูปตัว L
รูปตัว L มุมใดมุมหนึ่งของแปลงนาเพื่อให้มีที่ตื้นที่ลึกให้กุ้งมันหลบหนีเวลามันร้อน
โอ้ ครับครับครับ <laughs>
นะ
ครับผม
แล้วก็ เอาปลาออกให้หมดก่อนนะทำหน้าแล้ง
ครับครับ
เตรียมบ่อนี้ต้องทำหน้าแล้งปุ๊บ พอขุดบ่อเสร็จใช่ไหมเป็นรูปตัว L เสร็จปุ๊บเอาน้ำเข้า30 เซน30 เซนปุ๊บ คุณเตรียมทำน้ำเขียว ทำน้ำเขียวให้กุ้งเพื่อให้มันมีแพลงก์ตอนมีไรแดงมีอะไรเอ๊ะแม้บ่อดินมันทำได้ลดต้นทุนค่าอาหารละกุ้งมันมีอาหารธรรมชาติทำยังไงก็คือเอาขี้วัวมาใส่ 5-6 กระสอบหว่านไปเลยน้ำ30 เซนนะ30 เซนหว่านขี้วัว 5-6 กระสอบแล้วแต่พื้นที่ถ้ากว้างก็ต้องเพิ่มปริมาณนะ ทิ้งเอาไว้อาทิตย์หนึ่งมันจะเป็นฝ้าเขียวเลย นั่นคือแพลงก์ตอนเกิดแล้วมันมีไรแดงมีอาหารกุ้งแล้ว
ครับ
เพิ่มน้ำไปเลย 70-80 เซนใส่น้ำเต็มเลย แล้วก็วันสองวันก็เอากุ้งมาลงได้เลย
โอ้
ช่วงนั้นช่วงที่พักให้ทำน้ำเขียวใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งคุณก็หาบัวมาใส่
ครับผม
เอาสาหร่ายมาใส่ผักบุ้งมาใส่คือเตรียมพืชน้ำให้กุ้ง
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นอาหารมันหมดเลยนะสาหร่ายเนี่ย
นี่ พวกสาหร่ายหางกระรอกนี่นะครับพี่น้องครับ
นี่ ไปหาตามแหล่งน้ำเลย
เป็นหม่องที่อยู่อาศัยชั้นดีของกุ้งเลย
โอ้ยอาหารมันด้วยแหละแล้วก็เป็น
นะครับเนาะ
นี่มาดูตรงนี้
หรือเราสิเอาต้นข้าวมาหว่านใส่ให้มันเกิดแบบนี้คือของน้าชูได้บ่ครับ
นี่ ก็นี่เป็นนาข้าวเก่าไม่ต้องเอาข้าวออกเลยปล่อยมันเลย
ครับผม <chuckles>
หรือไม่เราจะเอาเม็ดข้าวมาหว่านให้ข้าวมันเกิดก็ได้
ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ
โอ้
นี่สาหร่ายอย่างนี้กุ้งกินดีมากเลยนะ
บ่ครับ
สาหร่ายพุงชะโดพี่เรียกนะ
มีสาหร่ายพุงชะโดหรือกับหางกระรอกอันเดียวกันนี้บ่ครับ
หางกระรอกมันจะเป็นริ้วๆนะ
ครับผม
ไม่รู้บางคนเขาก็เรียกไอ้นี่หางกระรอก
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวพี่จะหยิบให้ดูเนี่ยพี่
ครับครับครับอู้
ก็ไปจับมา
อันนี้คือการสร้างระบบนิเวศหรือว่าไอ้สร้างปะการังน้ำจืดให้กุ้งฝอยเรา
นี่
โอ้
มันกินดี
ครับ
แล้วมันก็เป็นที่หลบมันด้วย
เหมาะที่จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของกุ้งฝอยได้เลย
มันก็มาหลบข้างใต้แล้วก็มากินมาอยู่เวลามันลอกคราบมันก็จะหนีมันจะต้องหาที่ป้องกันตัวเองเพราะมันจะตัวนิ่ม
ครับ
เวลามันลอกคราบถ้ามันมีที่หลบปุ๊บนี่อัตรารอดมันก็จะเยอะ
ครับผม
ถ้ามันไม่มีที่หลบมันก็โดนกินตายหมดอ่ะ
โอ้ เอาบัดที่นี่ครับน้าชูครับ
ฮะ
กุ้งฝอยนี่มันออกแม่แพร่ลูกทั้งปีบ่ครับ
ทั้งปีค่ะ
เรามีวิธีการจั่งใดเฮ็ดกระตุ้นให้เขาออกลูกครับ
มาดู <laughs> หมาลงโชว์แล้ว
<chuckles> มาลงแล้วพู้นนะครับ ลงน้ำแล้ว
ลงน้ำแล้วร้อน
เดี๋ยวจะพาพี่น้องเราไปเบิ่งวิธีการหลอกล่อให้กุ้งฝอยมันผสมพันธุ์กันเด้อครับเด้อ
นี่คนทำระบบน้ำนะ
<chuckles>
ผู้จัดการฟาร์ม
ครับผมผู้จัดการฟาร์ม
แล้วก็บ่อดินก็อีกอย่างหนึ่งต้องรักษาระดับน้ำได้1 เมตร
ครับผม
ถ้าไม่มีโซลาร์เซลล์คุณก็ต้องสามารถสูบน้ำรักษาระดับได้
1 เมตรเป็นระดับที่เหมาะสมในการเลี้ยง
เนี่ย ใช่ 1 เมตร
ครับ
เนี่ยเวลาพี่เติมน้ำเห็นไหมหน้าแล้งเราก็จะเติมน้ำนี่คือการเติมน้ำ
ครับผม
จากท่อโซลาร์เซลล์นู่นเราก็จะ ดึงเข้าขึ้นแท้งน้ำใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปล่อยลงมาตามท่อ เราก็จะมาเจาะรู เนี่ยใส่ข้อต่อแล้วก็ใส่ตัวนี้
โอ
แล้วก็เอาอันนี้มาเจาะให้มันเป็นรูแล้วมันก็จะพุ่ง
้ เฮ็ดให้เป็นน้ำพุ่งให้เกิดการกระทบ
ให้เป็นออกซิเจนเกิดออกซิเจนแล้วก็เป็นการไหลเวียนของน้ำกุ้งก็จะสลัดไข่ดี
ครับ
แล้วก็เร่งการผสมพันธุ์เนี้ยสวยไหมอย่างนี้มันชอบอ่ะ
อืม คือจั่งไอ้ กุ้งนี่มันสิมักมาไข่อยู่หม้องน้ำตกน้ำหยังจั่งซี้เนาะครับ
ใช่
น้ำไหลลำธาร
ก็คือกุ้งไม่ชอบน้ำนิ่งนะน้ำนิ่งตลอดกุ้งจะไม่ค่อยผสมพันธุ์
ครับ อ๋อถึงว่าล่ะไปเลี้ยงไว้ในบ่อปูนนี่น้ำนิ่งๆมันบ่ค่อยผสมเนาะครับเนาะ
แล้วมันก็จะไม่ ใช่ใช่นั่นแหละในบ่อปูนเราก็ต้องทำเขาเรียกว่าทำออกซิเจนให้มันเหมือนกัน
ครับ
ก็ทำน้ำวนทำอะไรให้มันกัน
บัดนี้เราเปิดแบบนี้ทุกมื้อบ่ครับ
ไม่แล้วแต่เลยเราว่างหรือเราดูระดับน้ำว่ามันควรเติมแล้วก็เติม
โอ้
เติมทุกวันได้ก็20 นาทีก็พอ
วันละ20นาทีก็ดีคือกัน
ค่ะค่ะ
ครับ โอ้นี่คือ
มัน ก็เรียนแบบธรรมชาติไงเหมือนฝนตกอะกุ้งมันก็จะผสมพันธุ์สลัดไข่ใช่ไหมล่ะ
การเติมน้ำ หน้าแล้งก็ยังไคอยู่ถ้าเฮ็ดแบบนี้ได้
โอ้ยมันไข่ทั้งปี
ครับผม
นี่แหละเราถึงมีกุ้งทั้งปีไงเพราะว่าบ่อดินน่ะเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
ครับ
ช่วยมันได้หลายอย่าง
ครับผม
แต่ถ้าบ่อบกหนึ่งมันแคบแล้วพอแคบแล้วกุ้งมันก็ไม่ค่อยสนุกแล้ว
ครับ
ถ้ากว้างนี้มันก็แบบเป็นธรรมชาติอะเนาะ
โอ้ ครับผม
เนี่ยเลี้ยงง่าย
เอาบัดนี้ถามน้าชูจักหน่อยนะครับว่าเป็นหยังคือมาเริ่มต้นอยากมาสนใจเลี้ยงกุ้งฝอยจนประสบความสำเร็จครับ
โอ้ ทำไมถึงเลี้ยงกุ้งฝอยใช่ไหมเพราะว่ากลับมาอยู่อุบลนี่หนึ่งพี่ดูเรื่องอาหารก่อน อาหารพี่กินกบไม่ได้ปลาไหลไม่เป็นเนื้อไม่กิน อึ่งเผาอะไรก็ไม่กินเขียดก็ไม่กิน
ครับ
แล้วพี่จะเลี้ยงอะไรดีพี่ที่พี่จับมันได้แล้วพี่กินมันได้ พี่ชอบกินกุ้งฝอยไง พอพี่ชอบปุ๊บแล้วพี่เคยศึกษามาเบื้องต้นทฤษฎีใช่ไหม แล้วพี่ก็มาดูตลาดทีนี้เพราะว่าเราจะเลี้ยงอะไรเราต้องดูตลาดก่อน อย่างเราว่าจะเลี้ยงกบตัวแรกหนึ่งไม่กินจับไม่ได้สองตลาดเป็นของพ่อค้าเพราะอะไรเราต้องมาเลี้ยงส่งเขา ถ้าเราจะไปวิ่งขายเองเราก็เหนื่อยขนาดนั้นไม่เอา ตลาดเป็นของพ่อค้าเพราะเขาเป็นคนกำหนดราคา เลี้ยงไปรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งจะได้กำไรหรือขาดทุนก็ไม่รู้
ครับ
ก็ต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์จากเขาอีก ซื้อไม่จบไม่สิ้นลงทุนไม่จบไม่สิ้นแต่จะได้กำไรหรือไม่ได้ก็ไม่รู้อีกไม่เอาไม่ทำ แต่ถ้าพอมาดูตลาดกุ้งฝอยนี้ปุ๊บ สังเกตตลาดชุมชนบ้านเราที่มันเคยมีขายทุกวัน มันไม่มีนะเดี๋ยวนี้กุ้งอ่ะ
ครับ
มีน้อยมากเลยเพื่อนๆอย่าไปคิดถึงตลาดไกลนะเอาตลาดใกล้บ้านตัวเองก่อนเพราะอะไรเพราะพอเราเลี้ยงในที่นาปุ๊บเรามีกุ้งเราก็ไปขายตลาดบ้านเรา ยิ่งเราสามารถทำกุ้งเป็นๆได้เนาะ
ครับ
คนจะแปลกใจมากเลยอุ้ยทำไมกุ้งมาจากไหนทำไมกุ้งโดดทุกตัว
ครับ
เวลาพี่ไปขายตลาดนั่นอุ้ยเลี้ยงบ่อนี่กุ้ง เลี้ยงในนาข้าวเลี้ยงได้บ่มันว่ามันเลี้ยงได้ตัว
โอ้
จับมานี่
<chuckles>
<laughs> เขาแปลกใจว่าทำไมเลี้ยงได้ทำไมกุ้งเป็นปกติเป็นกุ้งตายกุ้งเขื่อนกุ้งอะไรเงี้ย
ครับ
พี่บอกเลี้ยงได้โอ้จริงป่ะ
โอ้
นี่ ดูตลาดว่าตลาดเป็นของเราเพราะเราจะขายราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเรา
ครับ
หยิบมากหยิบน้อยถ้าเราไปขายกุ้งสดเนาะ โลนึงเราจะได้ประมาณโล200ถึง350ถึง300 250ถึง300ถ้าเราหยิบขาย20 3กอง50แบบพี่ไปขายนะ
ครับ
ประมาณนั้น2โลเราก็ได้500แล้ว
ครับ
ขาย2ชั่วโมงก็กลับบ้านแล้วเช้า6โมงไปขาย8โมงกลับบ้าน
ครับ
นี่ก็เป็นรายได้ให้ครอบครัวแล้วถ้าเราเลี้ยงนานะมันจะมีขาย แต่ถ้าเราเลี้ยงเยอะอย่างพี่เลี้ยงเยอะต่อไปถ้ามันขยายเยอะพี่ก็ส่งแม่ค้า5โล10โลพี่ส่งโล300 300แล้วก็ค่าส่งต่างหากก็คิดไปน้ำมันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ก็ได้โล300แต่ ถ้าเรามีหน้าร้านอยู่แล้วเราชอบขายของอยู่แล้วเราก็ไปขายตลาดนัดจับกุ้งไป2 โลกุ้งนาเรานะ เราจะไม่มีต้นทุนกุ้งละโลละ300ที่ซื้อจากพี่ใช่ไหมแต่เราจะได้กำไรจากการขายกุ้งเต้นน่ะโลละ300ถึง400เลยนะ เพราะว่าพี่เคยส่งแม่ค้ากุ้งเต้นพี่ก็ถามเขาว่า มันได้กำไรโลเท่าไหร่เนี่ยต้นทุนก็300 350เกือบ400แล้วน่ะไหนจะเครื่องปรุงเครื่องอะไรใช่ไหมเขาก็บอกก็ได้อยู่นะพี่โล300 400แสดงว่ากำไรกุ้งเต้นโลมันได้300ขึ้นน่ะ เพราะเขาขายที่50 60บางที่ขาย70นั่นแหละเพื่อนๆลองคิดดูนะถ้าเราเลี้ยงกุ้งเองแล้วเราจับไปขายกุ้งเต้นตลาดนัดใกล้ๆบ้านเราแค่2 โลพอเราก็ได้เป็นพันแล้วนะ2 โลขายแป๊บเดียวกุ้งเต้นน่ะ
ครับ
ไม่ได้ยากแล้วมันไม่ต้องไปมีต้นทุนอะไรไม่ต้องไปเช่าหน้าร้านอะไรให้มันแบบตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะทำอะไรก็ไม่อยากลงทุนน่ะ พี่ก็มองตลาดตรงนี้แหละเอาวะมันไม่มีใครขายแล้วไม่มีใครทำเราก็เลี้ยงเลย
ครับ
ก็เลี้ยงจากน้อยๆก่อนนะเพื่อนๆไม่ใช่มาถึงก็อันนี้เลยนะตอนนั้นโควิดหนีโควิดมาไม่มีเงินก็บ่อพลาสติกที่เคยดูกันเนาะ
แม่นครับ ตอนแรกคือเดี๋ยวจะเว้าให้พี่น้องฟังว่าน้าชูเพิ่นเริ่มต้นเลี้ยงจากบ่อพลาสติกแล้วก็ในวงบ่อ
ค่ะ
ครับ ในตอนแรก
ก็ค่อยๆค่อยๆขยายมา
ครับผม
เพราะเราก็ไม่มีเงินเราก็ไปซื้อมามั่งแหละแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แล้วก็กุ้งโลเราก็ไปซื้อมาเพื่อทดลองเราก็เจอปัญหาอย่างที่เราพูดไปซื้อมาแล้วมันก็ตายโลนึงเหลือขีดนึง
แรกๆที่มาฝึกเลี้ยงนั่นมักเจอปัญหาอิหยังแหน่ครับน้าชูครับ
คือตาย มันตายเพราะอะไรหนึ่งมันตายเพราะหนึ่งไปซื้อกุ้งโลมาพอเลี้ยงต่อไปมันตายเพราะอะไรมันตายเพราะกบลงแมงมุมกิน มันตายเพราะอะไรหน้าร้อนก่อนอากาศร้อนกุ้งน็อก หน้าหนาวอากาศหนาวกุ้งน็อกเราก็แก้พอหน้าหนาวอากาศ หนาวน้ำเย็นมากเลยเพราะบ้านอีสานเรามันเย็นนานนะเย็นเจี๊ยบเลยกุ้งน็อกก็เอาลงกระชังไง ลงกระชังแบบนั้นอะ
ครับ
ที่เลี้ยง35กระชังเอาเราก็แก้ไขปัญหาไปตาม step นั่นแหละ มันไม่ใช่แมงมุมกินทีนี้ศัตรูคือแมงมุมน้ำอีสานนี่แมงมุมน้ำตัวใหญ่
ครับ
แล้วก็มันก็มากินกุ้ง35กระชังก็ไปไล่มันไม่ได้มันดำน้ำหนี ก็เลยโอ๊ยไม่ไหวหรอกอย่างนี้กุ้งไม่แผ่แน่เลยมันออกมาได้มันก็กินหมด ก็เลยมาลงบ่อดิน เพราะบ่อดินเรารู้แล้วว่ามันถึงมันจะลงกินมันก็กินไม่หมดหรอกมันกว้างกุ้งมันหนีได้
ครับ
ก็เลยนั่นแหละเป็นจุดแก้ปัญหาว่าคือบ่อดินดีที่สุด แล้วมันไม่ต้องมีปัญหาหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว กุ้งต้องมาปรับอุณหภูมิมันจะไม่น็อกเลยเพราะมันพื้นที่กว้างแล้วก็มันลึก แล้วก็มันอยู่ธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
แหล่งอาหารก็หากินตามธรรมชาติ แสดงว่ากุ้งฝอยเราเลี้ยงนี่ปัญหาหลายบ่ครับ
ถ้าบ่อบกก็ปัญหาเยอะนะ
อืมครับครับเข้าใจแล้ว
แต่บ่อดินไม่มีปัญหานอกจากปลา
ครับ
กับคนขโมย
<laughs> กับคนมาลักใส่แล้วก็ปลากินนะครับปัญหาในบ่อดิน
ใช่บ่อบกนี้คุณต้องมีความรู้หลายอย่างเลยแหละต้องศึกษาก่อนเพราะว่าถ้าคุณไม่ศึกษาอย่างพี่เคยทำมาเนี่ยกว่าพี่จะตั้ง
แม่น
แก้นู่นแก้นี่ก็5-6 เดือนนะกว่ามันจะรอดนะ
ครับ
ตอนแรกที่เลี้ยงบ่อพลาสติกกับบ่อวงอ่ะ
ครับผม
ก็แก้ไปแก้มานี่แหละ
ครับ เอาตอนนี้นะจู้ก็เริ่มมีช่องทางเผยแพร่ความรู้แล้วเพิ่งเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆได้อาทิตย์หนึ่ง
เพิ่งเปิด
<laughs>
มีคนบอกทำไมไม่ทำ YouTube ล่ะพี่ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกนะ แต่พี่ก็พอเป็นแล้วพี่ก็ลองทำดูพี่ก็ทำไปไหมก็ไปติดตามเอานะ
ครับผมเอาฝากช่องทางจักหน่อยนะครับ
ช่อง YouTube ก็ชื่อเดียวกับเพจไอ้กุ้งฝอยกับหอยจุ๊บสวนสะออนค่ะ
ครับผม
ก็ search ไปได้เดี๋ยวก็จะฝากช่องไว้ในช่องน้องน็อตด้วยเนาะก็ไปคลิกอ่านดู
เดี๋ยว จะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ให้พี่น้องเฮากดเข้าไปติดตามได้ง่ายๆเนาะครับสำหรับช่อง
ค่ะ
YouTube แล้วก็เพจ Facebook จะแปะไว้บนหน้าจอให้พี่น้องเฮาไปพิมพ์ search ค้นหาในเฟซเอา
ค่ะ
นะครับเนาะ มื้อนี้พามาเลี้ยงกุ้งฝอยครับพี่น้อง เพราะว่าการเลี้ยงกุ้งฝอยปัจจุบันนี้หากินได้ยากแล้ว
หายาก
ครับแล้วก็ราคาขายเขาก็ขายกันโลละ300ก็เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่คือเก่า
ใช่
ครับ
แต่ว่าเราอย่าคิดว่าเราจะเลี้ยงเป็นธุรกิจ
ครับ
เราเลี้ยงไว้ให้มีอาหารกิน
ครับ
เราอยากกินกุ้งฝอยกุ้งเต้นกุ้งลาบเราก็มีละเหลือเราก็ขาย
ครับ
ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราจะไม่เครียด เราค่อยๆทำค่อยๆดูมันไปค่อยๆทำค่อยๆขยาย
แค่มีกุ้งฝอยก้อยในแต่ละมื้อนี่ก็เป็นกำไรแล้วล่ะพี่น้อง <laughs>
เป็นกำไรแล้วเป็นอาหารให้ครอบครัวก็เป็นกำไรไม่ต้องควักกระเป๋า50 บาทไปซื้อกุ้งมาลาบแล้วก็มีเงินเหลือเนาะ50 บาท
ครับ
ถ้าไปขายเราก็ได้เงินแค่นั้นเอง
ครับผมอ้าวโอเคแล้วครับน้าชูครับมื้อนี้
เดี๋ยวฝากเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนจะเลี้ยงกุ้งไม่ว่าบ่อดินบ่อบกที่สำคัญเพื่อนๆต้องหาความรู้ก่อนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่หาความรู้เพื่อนๆไม่มีความมั่นใจไปฟังคนนั้นมาว่าเลี้ยงอย่างนี้ไปฟังคนนี้เลี้ยงอย่างนั้นแล้วไม่เคยศึกษาด้วยตัวเองเลยว่าที่ไหนเขาทำแบบไหนอะไรแล้วเขาสำเร็จไหม แล้วไปฟังแล้วก็มาลงมือทำเลยลุยลุยลุยไปพอกุ้งมันไม่สำเร็จปุ๊บไม่กี่เดือนก็เลิกแล้ว นั่นคือไม่มีความมั่นใจในตัวเองเหมือนพี่ชูจะไปฝึกมาเลยภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติก็ขอบคุณคุณป้ายด้วยนะคะจากกุ้งฝอย ฟาร์มระยอง
ครับ
ไปเรียนภาคปฏิบัติมากับเขาก็มาลงมือทำบ่อบกค่อยๆทำมาพอเรามีความมั่นใจปุ๊บเราไม่ต้องไปสนใจคนที่มาพูดใส่ซ้ายขวาโอ้ยเลี้ยงไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้มันตาย ไม่ต้องสนใจเลี้ยงไปลุยไปเรื่อยจนเราสำเร็จนั่นแหละเขาเลี้ยงได้บอก มาขอซื้อ
<laughs>
นั่นแหละ
ครับผม
เพื่อนๆอย่าเลิกล้มง่ายๆนะคะ วิเคราะห์ให้ดีไปดูใน YouTube พี่ชูจะพูดหมดเลยว่า ถ้าต้องการเลี้ยงกุ้งฝอยต้องเริ่มต้นแบบไหน บ่อไหนดีที่สุด เติมน้ำยังไงมีบอกหมดเลยใน YouTube แล้วก็ละเอียดด้วยเพราะพี่ทำคลิปยาวขึ้น
ครับครับ
ให้เพื่อนๆได้เป็นความรู้พื้นฐาน
ครับ
ค่ะ ถ้าใครมาอบรมที่สวนตาออนได้อยากให้มาดูของจริงนะ จะได้คุยรายละเอียดพี่ชูก็จะแนะนำว่าถ้าพื้นที่เธอเป็นอย่างนี้เธอก็ทำแบบนี้สิ มันน่าจะดีลงทุนน้อย แต่ถ้าใครมาไม่ได้ก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์ นะ ไปเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อให้มีความรู้ก่อนแล้วค่อยคุยกันต่อว่าผมขอปรึกษานะ
ครับ
ผมจะทำแบบนี้ดีไหมอะไรก็ค่อยว่ากันไป
ครับผม
หาความรู้ก่อนค่ะเพื่อนๆจ้าทำอะไรต้องมีความรู้ก่อน
หาความรู้ก่อนนะครับเนาะ ครับ โอเคครับผมมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้าชูหลายๆครับที่มาให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงกุ้งฝอยขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณน้าขาวนะครับที่มาลุยน้ำให้มื้อนี้ <laughs> ครับผมผู้จัดการฟาร์มสวนสะออนนะครับ
<laughs> ผู้จัดการฟาร์ม นี่แหละผู้จัดการเยอะ
สำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องเฮาไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรายการครับผม
ไหนละลำ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ถ้วยลำกับถ้วยนั่นอยู่ที่พ่อเหรอ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ